เอาละครับ ขอเปิดด้วยเรื่องตำรวจยกโควิดสักนิดเถอะครับ
ค่ะทำไมคะ
มันคันครับ
ทำไมไปมีเรื่องกับตำรวจเหรอคะ
เจ้าหน้าที่ช่องเก้าอสมทไปมีเรื่องกับตำรวจครับ
อ๋อเหรอ อ้าวตายแล้วไปมีเรื่องได้ไงช่วงนี้อยู่มีเรื่องกับตำรวจไม่ดี
จริงๆก็ไม่กล้ามีเรื่องกับตำรวจหรอก
อ้าวเหรอ
แต่ตำรวจท่าทางอยากจะมีเรื่อง
อ้าวเหรอตำรวจอยากมีเรื่อง
เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้
อ่ะเกิดอะไรขึ้นเล่ามาสิคะ
เขาตั้งข้อสังเกตกันนะ
อืม
ตั้งข้อสังเกตกัน ภาพรวมทั้งประเทศดีกว่า
อืม
ภาพรวมทั้งประเทศเราก็พบว่า ตำรวจแต่ละด่านแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
อืม ค่ะ
มีแนวปฏิบัติในเรื่องของเคอร์ฟิวไม่เหมือนกัน
ใช่บางพื้นที่ผ่านได้บางพื้นที่บอกไม่ได้ต้องมีลายเซ็นผู้ว่าอะไรบ้างตกลงงง
เอาอย่างนี้ อย่างนี้ครับ
อืม
อย่างนี้ครับ มีกรณีที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ค่ะ
มีรถไปซื้อปาล์มน้ำมัน
อืม
จากแถวๆอีสานนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แถวๆอีสานมีทั้งยางพารา มีทั้งปาล์มน้ำมันนะครับ
ถูกต้องค่ะปาล์มน้ำมันเขาไปรณรงค์ปลูกไผ่สามพักใหญ่ละอืม
ก็มีรถตะเวนไปซื้อปาล์มน้ำมันจากชาวสวนแถวๆอีสาน
ค่ะ
ขับรถผ่านบุรีรัมย์
อ่าใช่
จะไปส่งแถวแถวปราจีนแถวแถวสระแก้วแถวแถวปราจีน
ค่ะ
ประมาณนั้น
อืม
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใช้มาเป็นสิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูกที่มารับช่วงธุรกิจต่อ
ค่ะ ใช้มาต่อเนื่อง
วันดีคืน
เป็นเส้นทางคุ้นเคย
วันดีคืนดีถูกจับ
อ้าวเขาเคอร์ฟิวอืม
ไปอ่านหรือเปล่า
อืม
รถขนสินค้าเกษตรกร เป็นหนึ่งในข้อยกเว้นเรื่องเคอร์ฟิวอ่านหรือเปล่า
แต่ แต่เขาเขียนว่าต้องมีหนังสือรับรองนะอืมแพทย์พยาบาลก็ต้องมีหนังสือรับรองด้วยยกเว้นแต่ต้องมีหนังสือรับรองอืม
ผมถามจริงๆเถอะครับ
เขาจะไปรับรองจากไหน
ผมถามจริงๆครับ รถ ขนสินค้าเกษตรไปส่งโรงงานหรือไปส่งอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเอาใบรับรองจากใคร
อืม แต่เขาเขียนว่าต้องมีเอาพยาบาลออกเวรยังโดนเลย
เอากันอย่างนี้ครับ
เป็นอาชีพยกเว้นยังโดนเลยไม่มีหนังสือรับรองอืม
เอากันอย่างนี้ครับ ปรากฏว่ารถขนปาล์มน้ำมันโดน
โดนน่าเห็นใจจริง
เคลียร์กันแทบตาย
ค่ะ
อย่างไรก็ต้องจ่าย
ต้องจ่าย เหรอคะ
จ่ายค่าปรับ
อ๋อจ่ายค่าปรับ
พูดไม่หมดอันตราย
อ่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
พูดไม่หมดอันตราย
เดี๋ยวเราจะโดนกันเองนะคะจ่ายค่าปรับ
จ่ายค่าปรับ
อืม
เออ ก็ เหตุเกิดแถวปริมณฑล ก็มีอีกหนึ่งกรณี
อืม
มีหนังสือรับรองจากบริษัท
อืมยังโดนอ่ะ
รับรองมีหนังสือรับรองจากบริษัท รับรองว่าพนักงานเหล่านี้คนงานเหล่านี้ทำงานกะกลางคืน
ขอทำงานนอกเวลา
ขอทำงานนอกเวลาทำงานกะกลางคืน
มันมีเหตุความจำเป็นอืมเช่นงานเทปูนอยู่ๆจะทิ้งงานไปก็ไม่ได้ก็ต้องทำต่อเนื่อง
เทปูนมันต้องต่อเนื่อง
จะหยุดเหรอคะให้แห้งแล้วมาทำต่อมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เสียหายเป็นล้าน
แล้วเขามีหนังสือรับรองจากบริษัทเรียบร้อย
มีหนังสือรับรองจากบริษัทที่จริงนะ เขาบอกว่าหนังสือรับรองจากนิติบุคคลยกตัวอย่างเช่นถ้าช่องเก้าอสมทถ้ามีหนังสือรับรองจากผู้บริหารอสมทมันควรจะจบ
จบแล้วถ้าดู
กรณีของคนงานเหล่านั้นพนักงานเหล่านั้นถ้ามีหนังสือรับรองจากนายจ้างซึ่งเป็นนิติบุคคล
เอกชน ได้
มันก็ควรจะจบ
ไม่ต้องไปถึงผู้ว่าไม่ถึงปลัดไม่ต้องมีข้าราชการค่ะ
ปรากฏว่ามีตำรวจแถวปริมณฑลฉีกหนังสือฉบับนั้นทิ้งเลย
โอ้สิบกว่าใบนะรู้สึกสิบห้าใบอ่ะสิบห้าสิบหกใบ
ฉีกทิ้งเลย
บอกมาวางแล้ว
ในหนังสือฉบับนั้นเขาจะแจกแจง ก็ สิบห้าสิบหก แผ่นแจกแจงรายชื่อพนักงานคนงานที่จะต้องทำงานต่อเนื่องคาบเกี่ยวเป็นเหตุสุดวิสัย
ใช่ตอนนั้นมันห้าทุ่ม
ขอล้ำช่วงเคอร์ฟิว
เกินสี่ทุ่มไงเป็นห้าทุ่มไปอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งตามระเบียบเขาก็เปิดช่องใช่ไหมล่ะ
เปิดช่องได้แล้วคุณมีหนังสือด้วย
ปรากฏว่าตำรวจฉีกทิ้งเลยไอ้สิบห้าสิบหกใบฉีกทิ้ง
อืม
นายจ้างก็งง
อ้าวแล้วยังไง
บริษัทก็งง
อืม
เอ๊ะเอ๊ะอะไรก็ทำตามระเบียบ
แล้วทำไมบอกว่าหนังสือนี้มันไม่ถูกต้อง
เอ้า ก็นั่นน่ะสิผมว่าฝากบิ๊กแป๊ะไปเคลียร์ตำรวจทุกด่านทั้งประเทศก็แล้วกัน
ไม่งั้นจะวุ่นนะด่านหนึ่งผ่านได้มาเจออีกด่านหนึ่งโดนสกัดไม่งั้นโอ้โหมันจะระนาวเลยนะขอมาตรฐานเดียวแล้วกันและช่วงนี้ทุกคนก็
อ่ะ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 
รู้กันอยู่แล้วขอแล้วกันนะคะให้เคลียร์ให้ชัด
ครับครับครับ ก็ใช้ดุลพินิจสักนิดหนึ่งสิ
ๆอืม
นะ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 ด้วยความเคารพด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะ
ค่ะ
คู่มือปฏิบัติงานตำรวจประจำด่าน
มีไหม
ทั่วประเทศ
มีไหมคะ
ต้อง ทำเป็นคู่มือที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
อืม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ได้ก็คือได้
แล้วต้องให้ชัดนะกรณีไหนได้ก็เขียนให้ชัดระบุจะได้ปฏิบัติถูกไม่งั้นเดี๋ยวมาเถียงกันหน้าด่านหลายชั่วโมง
ถูกต้อง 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 ถูกต้องเอาเอาเอา
อืม